ท่านผู้ชมเข้าสู่ 13 สิงหาคม 2568 กับผมมาเด็กรัฐนะครับ สถานการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยในพื้นที่ของกองกำลังสุรนารีนะครับ ทั้งอุบล ทั้งบุรีรัมย์ทั้งศรีสะเกษแล้วก็รวมถึงที่สุรินทร์เนี่ยถือว่าเรียบร้อยดีนะครับไม่ได้เป็นไปตามที่ข่าวลือเพราะว่า ยืนยันโดยกองทัพภาคที่2นะทีนี้โอเค ผมอัปเดตเช้านี้ให้เผื่อใครตื่นมานะครับแต่ว่าสัก 2-3 วันนี้ปรากฏมันมีกระแสข่าวเรื่องหนึ่งซึ่งผมอยากจะ ให้ดูข้อมูลชุดนี้นะครับแน่นอน การทำงานของท่านพลโทบุญสินพาดกลางเนี่ยแม่ทัพภาคที่2เนี่ยท่านรับเสียงชื่นชมมากๆนะครับ แม่ทัพกุ้งนะครับแล้วก็มีเสียงเรียกร้องให้ ควรจะต่ออายุราชการไหมเพราะว่าพลโทบุญสินเนี่ยเตรียมจะครบอายุราชการเกษียณอายุราชการนะครับ30 กันยายนนี้เหลือประมาณสัก50 วันได้ประมาณนี้ก็มีเสียงนี้เกิดขึ้นมาด้วยนะครับมีก็มุมมองหลากหลายครับทั้งเห็นด้วยทั้งไม่เห็นด้วยแต่ว่า ผมในฐานะที่ผมเคยรับราชการนะเพื่อนๆนะอันนี้สำคัญนะ เข้าใจในความรู้สึกเนี่ยแต่ว่ามีนักวิชาการท่านหนึ่งคืออาจารย์วันวิชิตบุญโปร่งนะครับนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ผมเคารพอาจารย์มาก แล้วก็คุยกับอาจารย์อยู่บ่อยๆนะครับคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตอาจารย์โพสต์ไว้ค่อนข้างครอบคลุมจริงๆครับเป็นนักวิชาการที่มีคุณพ่อเป็นทหาร เขียนไว้เฉียบคมมากผมขออนุญาตนำเสนอข้อมูลชุดนี้นะมุมมองเรื่องนี้สนใจคืออาจารย์บอกว่าการทำหน้าที่ของท่านพลโทบุญสินพาดกลางเนี่ยถือว่าแน่นอนว่าได้รับการยอมรับอย่างสูงมากๆและหลายคนก็ผูกพันและมีประโยคบอกว่าไม่อยากให้เปลี่ยนม้ากลางศึกนี่ครับแต่ว่าอาจารย์บอกแบบนี้ ผมไม่เห็นด้วยเลยนะครับเรื่องการต่ออายุราชการแม่ทัพภาคที่2เนี่ย ขอให้วางใจวางสติให้ดีว่าเราต้องไม่ตกหลุมกับดักของคนภายในและภายนอก ผมมีเหตุผลมาแลกเปลี่ยนอย่างนี้ครับ 1. กองทัพได้ผลิตนายทหารออกมารับใช้ชาติในการปกป้องรักษาธิปไตย และสถาบันหลักของชาติ การที่นายทหารสักคนจะพ้นจากตำแหน่งหรือเกษียณอายุราชการไปย่อมมีคนใหม่มาทดแทน เพียงแต่บทบาทการแสดงออกในหน้าสื่อของนายทหารแต่ละท่านนั้น ต่อสาธารณะนั้นย่อมต่างกัน การต่ออายุราชการจะทำให้กองทัพอ่อนแอขาดความเป็นเอกภาพครับ 2. แคนดิเดตหรือตัวเลือกแม่ทัพภาคที่2คนใหม่ น่าจะทำให้ผู้บัญชาการทหารบกต้องเลือกเฟ้นคนที่เหมาะสมมาทำหน้าที่แทนพี่กุ้งพี่กุ้งคือพลโทบุญสินนะ ได้อย่างไร้รอยต่อ ไม่ว่าจะเป็นพลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์หรือพลตรีณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่2เป็นตัวเลือกที่ดีน่าจะมาสานแนวทางพี่กุ้งได้ต่อเนื่องนะครับ ต่อนะครับ 3. กองทัพไทยสมัยนี้มีความเป็นสถาบันและความเป็นสากลอาชีพมากขึ้น การที่นายทหารดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกองพลแม่ทัพภาคผบ.เหล่าทัพไม่ได้นั่งในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งชนิดแบบรากงอกหรือทำลายระบบอาวุโส รุ่น อย่างพลเอกมองเออดีตผู้นำเมียนมาที่ดำรงตำแหน่งผบ.ทบ.มานาน18 ปีนะครับหรือฮุนมาเน็ตนะครับที่ขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารบกกัมพูชาตอนอายุ41 ปีนะครับในวงเล็บได้ตำแหน่งนี้เพราะเป็นลูกฮุนเซนนะครับผมไม่อยากให้ยึดติดกับตัวบุคคลมากกว่าระบบครับ 4. การที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราวางคนทำหน้าที่ตำแหน่งระดับแม่ทัพภาค หรือผบ.เหล่าทัพแบบยาวนาน ในแง่ดีก็คือเชี่ยวชาญการศึกสงครามประสบการณ์มาก อำนาจรวมศูนย์แต่ในแง่นี้ก็ทำลายระบบขวัญกำลังใจ ทหารที่หมดโอกาสเติบโตในตำแหน่งที่ตนเองควรได้ ส่งผลให้บรรดานายทหารเหล่านี้ต้องไปแสวงหาผลประโยชน์อื่นๆตามแนวชายแดน การคอร์รัปชัน นี่เป็นการทำลายระบบกองทัพและระเบียบวินัยกองทัพครับ 5. ผมอยากจะบอกว่า นี่คือความแตกต่างของสองนาครา เสนาเพื่อไทย สะท้อนความเป็นกองทัพอาชีพก็คือ คณะทหารของไทยเนี่ยยึดมั่นในกรอบกติกาสากล คำนึงหลักมนุษยธรรมเป็นที่ตั้ง จำกัดพื้นที่การปะทะทางการทหารในวงจำกัดไม่กระเพื่อมขยายออกไป ในขณะที่กองทัพกัมพูชาเน้นฉาบฉวยเอาสัญชาตญาณทหารการรบของตัวเองเป็นที่ตั้ง ต่อให้ทำลายเป้าหมายบริสุทธิ์ เพื่อนำไปสู่การสร้างอำนาจต่อรองตามความเชื่อแบบแผนเดิมของตนว่าจะได้เปรียบ มันเลวร้ายนะระบบนี้นะครับ 6. ข้อที่สำคัญครับ เหลือ50วันสุดท้ายพี่กุ้งกำลังจะลงจากตำแหน่งแม่ทัพภาคที่2อย่างสมเกียรติที่สุด ผมเชื่อว่าหลายคนต้องคิดถึงท่าน เหลือให้ชื่อท่านไว้เป็นตำนานดีกว่า ขอให้มั่นใจครับว่าแม่ทัพภาคที่2คนใหม่ ดีไม่แพ้กันและขอให้มั่นใจในแม่ทัพภาคที่2คนใหม่ด้วยครับ นี่นะฮะ คือมุมนี้น่าสนใจตรงที่ว่าท่านเพื่อนๆอาจารย์วิชิตเนี่ย เป็นนักวิชาการสายทหารนะครับมุมมองที่เข้าใจความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากให้แม่ทัพภาคที่2เนี่ยเราผูกพันไงให้ท่านเดินหน้าต่อไปแต่ เชื่อมั่นในรองแม่ทัพภาคที่2คนอื่นครับที่กำลังจะก้าวขึ้นมาท่านผู้ชม นะครับทั้งท่านวีรยุทธ์หรือพลตรีณัฐหลายๆคนเนี่ย บุคลิกอาจจะต่างกันแต่การสารงานต่อเนี่ย ต่อไปต่อได้แน่ๆดังนั้นเป็นมุมมองสำคัญที่ น่าสนใจขณะเดียวกันเนี่ยตัวท่านเองเนี่ยแม่ทัพภาคที่2แม่ทัพกุ้งเนี่ยก็อาจจะไปนั่งเป็นที่ปรึกษานะครับหรืออยู่ช่วยกันอยู่เบื้องหลังได้ในอนาคตต่อไปนะครับนี่จะเป็นมุมมองที่หยิบยกมาเห็นภาพ ในเรื่องนี้ครับน่าสนใจครับอาจารย์ววิชิตครับ